สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องพระเจ้าไม่ให้ ปฐมกาล 30 ข้อ 1 ข้อ 2 ครับ
ปฐมกาลบทที่ 30 เมื่อราเชลเห็นว่านางไม่มีบุตรกับยาโคบก็อิจฉาพี่สาว นางพูดกับยาโคบว่า ขอให้ฉันมีบุตรด้วย หาไม่ฉันจะตาย ยาโคบโกรธราเชลจึงว่า ฉันเองเป็นเหมือนพระเจ้า ผู้ไม่ให้เธอมีบุตรหรือ
ครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์เตรียมจิตใจเราให้เราพร้อมที่จะรับฟังพระวจนะพระเจ้าด้วยกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ถ้าวันนี้เรา ฟังพระคัมภีร์แค่2ข้อเนี่ยนะแล้วเราก็ไปทำงานไปใช้ชีวิตของเรานะครับ เราได้ยินคำนี้ไหมครับว่า พระเจ้าไม่ให้ นะครับ ถ้าเราได้อย่างนั้นเราก็น่าจะรู้คำตอบเลยนะก็พระเจ้าไม่ให้นะครับ คราวนี้ ก่อนจะไป เรื่องนี้กันอย่างผมอ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยทำให้คิดได้หลายอย่างนะครับ ลองมาดู บางคอมเมนต์ เราก็ดูกันหมดเลยก็ได้นะครับ แล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันด้วย คอมเมนต์ว่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวกันนะ เวลาเปิดเยอะๆนี่จะงงนะครับ เขาบอกว่า ขนาด ไม่รักมีลูกด้วยกัน4คนนี่น่าแปลกเนาะใช่เนาะนะครับถ้าคุณสงสัยเพราะว่ามีลูกแต่ละครั้งก็ต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับอย่างน้อย ก็ต้องครั้งหนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เมื่อวานมาดักรอซีรีส์ไม่มีซีรีส์นะครับเดี๋ยวจะเริ่มอาทิตย์หน้านะครับเรื่องอะไรอุบไว้ก่อน ครับแล้วก็ฟังมาหลายรอบ อาเมนด้วยขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ยาโคบและลาบันต่างฝ่ายต่างมีเล่ห์เหลี่ยม แปลกใจและสงสัยเรื่องสาวใช้ลาบันที่ยกให้ลูกสาวตั้งใจคุณพ่อตั้งใจจะให้ไปเสิร์ฟลูกสาวแหละครับแต่ว่าคุณพ่อคิดหรือเปล่าเรื่องอายุนะครับเพราะว่าไม่ใช่วัยก็น่าจะอยู่ในวัยใกล้เคียงกับลูกสาวนะครับ จะให้เป็น spy หรอก็อาจจะเป็นลักษณะว่าให้ไปช่วยเหมือนคุณหนูครับไปช่วยคุณหนูนะครับ พฤติกรรมยาโคบไปรายงานพฤติกรรมยาโคบโอเคนะครับเลอาอดทนครับใช่ครับมีความหวัง เลอาสรรเสริญพระเจ้าออกพระนามพระเจ้ารู้จักพระเจ้า จากใครครับก็น่าจะรู้จักจากยาโคบก่อนรู้จักยาโคบคิดว่าในเผ่าพวกเขาเนี่ยได้ยินรู้จักพระเจ้าแล้วแต่เขานับถือพระเจ้าหลายนะครับ พระอื่นด้วยนะครับ ยาโคบรักราเชลเหมือนแต่ไม่เคยอธิษฐานขอน่าสนใจนะแต่ผมเห็นว่าพระเจ้าเป็นคน หยุดแล้วก็พระเจ้าก็ให้เขามีลูกตอนหลังนะครับดังนั้นเขาน่าจะอธิษฐานขอด้วยกันนะครับ โอเคครับตอนนี้มาคอมเมนต์นี้ครับน่าสนใจ นะครับ เรื่องของพระเจ้าของอับราฮัมไอแซคและก็ ยาโคบนะครับ มนุษย์เป็นไงครับ ก็คือ แปลยากนะเอาเป็นว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ยังฟังแล้วก็ช่วยเหลือเขานะครับ แล้วเราน่าสนใจหลายเรื่องนะครับถ้าเราดูจากชีวิตของพวกนี้นะครับ โอเคครับจากคอมเมนต์ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งครับว่าเราอาจจะมีคำถามกันอยู่นะครับเวลาที่ เรา รู้สึกว่าพระเจ้าทำไม สปอยบางคนหรือเปล่าทำไมพระเจ้าตอบพระเจ้าให้แต่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันคือว่าเมื่อเราขอพระเจ้านะครับเมื่อพระเจ้าให้ความยุติธรรมนะครับแล้วก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานครับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องนี้พระเจ้าไม่ให้เมื่อพระเจ้าไม่ให้ครับคุณจะทำไงครับ ตอบได้เลยนะครับเมื่อพระเจ้าไม่ให้ มันก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกเราอย่างนั้นครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงจะดูกันเรื่องอื่นต่อไปนะแต่ว่าเมื่อวันนี้ครับเมื่อพระเจ้าตอบเราอย่างนี้ครับว่าไม่ให้ แล้วเมื่อเราอธิษฐานแล้วเรารู้แล้วว่าพระเจ้าตอบว่าไม่ให้ครับ เป็นไงครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้านะ แล้วก็ถ้ายังมีเวลาอยู่ยังไม่ได้เดดไลน์นะครับก็อธิษฐานต่อไปครับ แล้วก็ดูว่าพระเจ้าจะทำยังไงกับเรื่องนั้นเพราะว่า ราเชลครับพระเจ้าไม่ให้ตั้งแต่แรกแล้วเราก็รู้ว่าเราเป็นคนอ่านพระคัมภีร์อยู่นะ เราเห็นใช่ไหมครับว่าพระเจ้าให้เขาเป็นหมัน และเมื่อเขารู้ว่าเขาเป็นหมันแล้วเป็นไงครับ ก็ ขอพระเจ้าให้ไม่หายหมันแล้วกันครับแต่ไม่ใช่เรื่องจะขอพระเจ้าว่าต้องมีลูกเดี๋ยวนี้ต้องมีลูกชาย2คนเท่าพี่สาวหรือว่าเกิดจากความอิจฉานะครับ แล้วก็ไปบอกสามีว่าขอให้ฉันมีบุตร หาไม่ฉันจะตายนะครับนั่นทำให้ยาโคบโกรธนะครับและยาโคบก็พูดคำนี้ออกมาเลยครับว่าฉันเองเป็นเหมือนพระเจ้าผู้ไม่ให้เธอมีบุตรหรือ ครับ ถ้าพระเจ้าไม่ให้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอย่าไปว่าสามี อย่าไปว่าภรรยานะครับ แล้วก็ อธิษฐานด้วยกัน บางทีผมใช้คำ จากความผิดนะชรอย พระเจ้าจะทรงเมตตาคุณ เอาละครับวันนี้อยากให้เราอธิษฐานขอสิ่งที่แม้ว่าเรารู้ว่าพระเจ้าอาจจะยังไม่ให้หรือว่า เรายังไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่หมดเวลาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน บางทีพระเจ้าอาจจะ กลับพระทัยพระเจ้าอาจจะ เอาง่ายๆพระเจ้าอาจจะเปลี่ยนใจพระเจ้าอาจจะ ให้สิ่งนั้นกับคุณ แล้วก็ถ้าพระเจ้าไม่ให้ ขอพระเจ้าให้เราเข้าใจในเรื่องนั้นด้วยกันเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงเมตตาเรา และในบางอย่างที่เราบางคนอาจจะอธิษฐานขอมานานแล้วพระองค์เจ้าข้า เราอาจจะเริ่มรู้สึกคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ให้เราหรือเราเห็นสายบางอย่างที่รู้ว่าพระเจ้าไม่ได้ให้เราพระเจ้าอธิบายให้เราเข้าใจสอนเราให้เรารู้เรียนรู้เรื่องนอกจากเรื่องเชื่อฟังแล้วให้เราเข้าใจเหตุผลให้เราสามารถมองเห็นสิ่งที่พระเจ้ามีแผนการที่ใหญ่กว่านั้น พระองค์เจ้าข้าหลายครั้งเราเอง ไม่รู้ในคำตอบและเราเองก็เป็นเหมือนคนตามืดตาบอด พระเจ้าทรงเปิดตาเราให้เราเห็นให้เราเข้าใจจากพระวจนะของพระองค์เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับวันนี้หนุนใจคนที่ถ้าคุณ รู้แล้วถ้าคุณ รู้ว่าพระเจ้าปิดทางนั้นนะครับพระเจ้าไม่ให้ก็ขอบคุณพระเจ้านะ เราก็ลองดูทางอื่นนะครับหรือว่าพระเจ้าจะช่วยยังไง แต่ว่าคนที่ยังไม่รู้อย่าเพิ่งหมดความหวังครับอธิษฐานต่อไปพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ